สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พบกับผมเสียงเป็ดเกมเมอร์นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Samkok Tactics M นะครับ มีสตรีมเมอร์หลายท่านเลยนะครับ ที่ทำคลิปขึ้นมาแนะนำ ในหลายเรื่องนะครับ หลายเรื่องราวหลายเทคนิคนะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาพาเพื่อนๆไปดู การอัพขั้นคุณภาพนะครับ การอัพขั้นคุณภาพมันคือตรงไหน มันคือการตีบวกขุนพลเราเนี่ยเห็นไหมเนี่ยบวก4บวก4บวก6บวก5เนี่ยมันคือตรงนี้นะนี่คือการอัพขั้นคุณภาพ การอัพขั้นคุณภาพนะครับ มีดียังไงนะครับ ให้เรามาที่ ขุนพลนะครับ จากนั้นนะครับ กดมาที่พัฒนาตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ กดมาที่ขั้นคุณภาพตรงนี้นะฮะ พอมาถึงตรงนี้เนี่ย สังเกตว่าถ้าเราดูแค่หน้านี้เนี่ย เราจะเห็นแค่เอฟเฟกต์เลื่อนขั้นต่อไปเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ม้าหยุนลู่ผมอยู่บวก4นะครับ ถ้า ตีไปบวก5เนี่ย มันบอกว่าเสริมค่าทลายบล็อกนะฮะทลายบล็อกบวก 8% มันบอกแค่นี้ บอกสำหรับขั้นต่อไป ทีนี้เราจะดูยังไงว่าขุนพลตัวไหนบวกอะไรมันเพิ่มอะไรบ้างนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้ฮะ รูปตกใจตรงนี้นะครับ ข้างหลังคุณภาพบวก4เนี่ยนะ กดเข้าไปครับ นี่มันจะบอกหมดเลยว่า บวกไหนเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ แล้วจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจถูกว่าเราควรจะตีบวกตัวไหนก่อนดีนะครับ อย่างมายุนลู่นะครับ ผมบอกนิดนึงนะ ทุกๆ2ขั้น ทุกๆบวก2ทุกๆเลขคู่นะครับ ที่เป็นเลขคู่เนี่ย ขุนพลเราจะได้ skill ใหม่ นะ เพราะงั้นเนี่ยสังเกตว่าม้าหยุนลู่เนี่ยถ้าบวก2ก็ได้ skill ใหม่ นะครับ บวก4ก็ได้ skill ใหม่นะครับ เพราะงั้นเนี่ย ขุนพลหลักตัวไหนที่เราจะใช้นะครับ ตีขึ้น เลขคู่ก่อนเลยนะฮะอย่างเช่นของผมเนี่ยนะครับ ผมจะเน้น damage ไว้ที่จูล่งกับฮองตงใช่ไหมผมก็จะตีพวกนี้ขึ้นบวก6ก่อนนะครับ ส่วนในที่เหลือเอาไว้บวก4พอ เพื่อให้มันมี2 skill เพิ่มขึ้นมาใหม่ นะครับ แต่ถ้า สำหรับผู้เริ่มเล่นนะครับ ก็ลดทอนลงไปนะครับ จากจูล่งบวก6ก็เหลือบวก4ตัวอื่นก็จะเป็นบวก2อันนี้สำหรับเริ่มต้นนะครับ ส่วนถ้าเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย ก็ตีขึ้นไปนะครับ จนถึงบวกอะไรนะครับ ให้มาดู เหมือนเดิมนะครับ ตรงรายละเอียดนะครับ จนถึงบวกอะไร จนกว่ามันจะไม่ได้ skill ใหม่นะครับ ตอนนี้เนี่ยจูล่งเนี่ยถ้าตีไปบวก8ยังได้ skill ใหม่อยู่นะครับ แต่พอบวก10ปุ๊บ มันเป็นการไปเพิ่ม คุณสมบัติมากกว่านะครับไม่มี skill แล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ย เราควรอัพทุกตัวให้ถึงบวก8ก่อนนะครับแต่ว่า ให้เน้นตัวหลัก ตัว damage หลักนะฮะหรือตัวหลักอย่างเช่นทัพใครที่มีตัว damage หลัก เป็นฮองตงหรือเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ไปอัพตัว damage หลักก่อน จากนั้นก็มาอัพตัวแท้งหรือถ้าทัพใครที่ใช้ตัวแท้งเป็นตัวแบกนะครับก็ไปอัพตัวแท้งก่อนนะครับ ไปอัพตัวแท้งก่อนนะฮะ อย่างเช่นตรงนี้นะครับจูล่งเนี่ย บวก8จะได้รับ skill ใหม่ก็คือ หลังจากจูล่งปล่อย skill active จะเพิ่มอัตราคุ้มกัน damage 30% ของตนเองทันทีนะครับพอมันปล่อย skill เนี่ย จะเพิ่มอัตราคุ้มกัน damage 30% นะครับ เพิ่มอัตราคุ้มกัน damage 30% ก็เหมือนมีโล่ 30% ให้ตัวเองมั้งหรือไม่ก็ หลบแต่ถ้าดูจากรูปเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบ มีโอกาสหลบ 30 เปอร์ นะ5วินาทีนะครับทำไมผมถึงเน้นจูล่งก่อนทุกคนที่เติมเงิน35 บาทมันจะมีจูล่งอยู่แล้วนะครับ คือจูล่งเนี่ยน่าสนใจมากเป็นตัวที่แบบว่าอาจจะเป็นตัวแบบ แบกได้อยู่นะ คือตรงนี้ ถ้าเรามาไล่ดูเนี่ย เดี๋ยวนะมันจะมีลด cooldown เนี่ยนะบวก4เนี่ยนะฮะ เมื่อจูล่งใช้ skill active สังหารขุนพล ฝ่ายศัตรู ตนเองจะมีวิญญาณขุนพล1ทุกๆ1ขั้นนะครับเวลาลด cooldown ของ skill จะลดลง 30 เปอร์ คือจูล่งเนี่ย ไม่ว่าจะตัวไหนนะ cooldown skill เนี่ยมันจะค่อนข้างนานกว่ามันจะปล่อยได้ถูกไหมแต่นี้ถ้าจูล่งมันฆ่าได้ตัวหนึ่งปุ๊บเนี่ย cooldown มันจะลดลง 30 เปอร์เท่ากับว่า มันอาจจะใช้ skill ได้ต่อเลยนะครับแล้วถ้ามัน last hit บ่อยๆเนี่ย จะทำให้มันใช้ skill ได้รัวๆทีนี้ถ้ามันใช้ skill รัวๆได้นะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็จะมาถึงบวก8เนี่ยนะ หลังจากจูล่งปล่อย skill active จะเพิ่มอัตราคุ้มกัน damage 30 เปอร์ของตนเองทันที ทุกครั้งที่มันปล่อย skill ออกไปปล่อย skill ออกไปเนี่ยมันจะเพิ่มอัตราคุ้มกัน damage 30 เปอร์นะครับเพราะฉะนั้นทำไมจูล่งถึงเป็นตัวที่น่าตีบวก8ก่อน ที่สุดนะ เพราะว่าพอมันใช้ skill ได้บ่อยมันก็มีโอกาส คุ้มกัน damage ตัวเอง 30 เปอร์ได้บ่อยเช่นเดียวกันมันก็จะทำให้มันตายยากขึ้น นะครับ ในขณะที่ตัวอื่นนะครับฮองตงนะครับแล้วก็มาดู บวก8นะครับมันบอกว่า ในเวลามีผลของ skill trigger ฮองตงสังหาร unit ฝ่ายศัตรูทุกๆ1คน damage ของตนเองจะเพิ่มขึ้น 1% เอฟเฟกเพิ่ม damage แต่ละขั้นต่อเนื่อง10วินาทีซ้อนทับที่20ขั้นนะครับแต่ละขั้นจะคำนวณเวลาแยกกัน ก็คือ ไอ้คำว่า unit เนี่ย แปลว่ามันหมายถึงพวกทหารเลวด้วยนะพวกดาบโล่ม้า นะครับมันหมายถึงพวกนั้นด้วยนะ ทุกๆ1คนเนี่ยจะเพิ่ม 1% ถ้า10คนก็ 10% นะครับเพราะงั้นเวลามันเป็นนัวๆอยู่กันกองหน้าแล้วฮองตงมันสาด skill แรกใส่เข้าไปเนี่ย damage ก็จะเพิ่มอีกประมาณ 10 เปอร์ได้นะครับมันอาจจะโดนทหารเร็วสัก10 เปอร์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีข้อเสียอยู่นะครับเพราะว่าด้วยความที่ฮองตงมันยืนหลังสุดนะครับ การที่มันจะไปฆ่า unit ได้เนี่ยมันก็ พูดง่ายๆว่ามีโอกาสน้อยกว่า เพราะว่าบางทีไอ้พวกม้าหยุนลู่หรือไอ้กองหน้าเราเนี่ยมันก็เคลียร์ทหารเร็วตายหมดแล้วนะอาจจะไม่เหลือทหารให้ฮองตงยิงนักหรอกฮองตงก็จะได้ยิงแต่ขุนพลนั่นแหละนะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ย อาจจะมีโอกาสได้ buff ยากนิดนึงนะครับยากนิดนึงนะครับ มาดูโจ๊กกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูม้าหยุนลู่บ้างดีกว่าไหนๆก็ดูแล้วนะครับ บวก8ม้าหยุนลู่นะครับได้อะไร เมื่อเกล็ดน้ำแข็งที่ไล่โดย skill ของม้าหยุนลู่ trigger แช่แข็งก็คือเมื่อ ม้าหยุนลู่ปล่อย skill ออกไปแล้วคู่ต่อสู้แช่แข็ง ม้าหยุนลู่จะฟื้นฟู HP 10% ของค่า HP สูงสุดให้ม้าหยุนลู่ทันทีสมมติม้าหยุนลู่เลือด 50,000 ก็จะเพิ่มเลือดมา 5,000 ถ้าศัตรูแข็งนะ มีอีกครับทุก1ขั้นลดความเร็วโจมตีและความเร็วเคลื่อนที่ 15% ต่อเนื่อง10วิซ้อนทับได้3ขั้นเมื่อซ้อนทับถึง3ขั้นแล้วแช่แข็ง ผู้ถือครอง5วินาทีทันที และล้างเกล็ดน้ำแข็งทั้งหมด ไม่ค่อยเข้าใจวะ จะแช่แข็งผู้ถือครองผู้ถือครองนี่หมายถึงม้าหยุนลู่หรือหมายถึงไอตัวที่แข็งอยู่วะ น่าจะหมายถึงคู่ศัตรูนะศัตรูที่ถูกแช่แข็งเนี่ย ก็คือเหมือนแช่แข็งซ้ำซ้อนนะครับ พอมันไล่ skill เสร็จปุ๊บ คู่ต่อสู้แช่แข็งปั๊บ มัน heal ตัวเองเลย 10% ของเลือด นะครับแล้วทุก1ขั้นเนี่ย ลดความเร็วโจมตีและเคลื่อนที่ 15 เปอร์สูงสุด10วิซ้อนทับได้3ขั้นพอมันครบ3ขั้นปุ๊บก็จะแช่แข็งมาอีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าเป็นการแช่แข็งซ้ำซ้อนและ skill มันเป็น skill หมู่ด้วยนะเพราะงั้นม้าหยุนลู่เนี่ยน่าสนใจที่อัพเป็นบวก8เหมือนกัน เผลอๆเนี่ยน่าอัพก่อนฮองตงอีกนะฮองตงเนี่ยอัพไป แต่ฮองตงเนี่ยควรอัพไป6ดาวควรอัพไปบวก6ก่อนนะครับเพราะว่าบวก6เนี่ยมันเพิ่ม damage เยอะเพิ่มความเร็วโจมตีเยอะมากทุกครั้งที่ฝ่ายตัวเอง ลงกองทัพทหารธนู1กองเนี่ยเพิ่มความเร็วโจมตีฮองตง5เปอร์3กองก็15เปอร์นะครับเพราะงั้นดันฮองตงไปบวก6ก่อนนะครับ แล้วก็ดันม้าหยุนลู่ไปบวก8เลย ดันจูล่งไปบวก8ดันฮองตงไปบวก6แล้วก็ดันม้าหยุนลู่ไปบวก8ตามนะครับนี่มาดูเตียวซีกันบ้าง เตียวซีนะครับ skill ของบวก8คือมีโอกาส50 เปอร์ที่จะฟื้นฟู 2% ของค่า HP น้อยมาก สมมุติ DLC เลือด 50,000 2% ของ 50,000 ก็ 1 เปอร์มัน 500 2 เปอร์ก็ 1,000 อ่ะ เพื่อมาพันเดียวเองอ่ะ คือน้อยมากงั้นไม่น่าดันขึ้นไปบวก 8 เร็วนะ ตัวนี้ช้าๆไปเลยแนว DLC ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ skill นะครับ ส่วนก๊กอื่นนะครับ ก๊กอื่นมาดูตัวเด่นก่อนแล้วกัน ก็คือเคาทูนะครับ เคาทูบวก 8 นะครับ ต้องมาดู skill อะไรครับ ป้องกันสถานะควบคุมนะฮะขณะใช้ skill active หลังจาก skill active ของเขาสร้าง damage ปะทะขุนพลฝ่ายทั้งหมด จะสร้าง damage 1.8% ของค่า HP สูงสุดของเคาทู1ครั้ง แก่ฝ่ายศัตรูทั้งหมดในระยะรัศมี 9 เมตร รอบตนเอง สถานะควบคุมสถานะมีเอฟเฟกต์ด้านลบ 1 ชนิด หรือหลายชนิดต่อไปไม่สามารถโจมตี ก็คือเหมือนมี barrier ป้องกันในพวกล็อกขา หรือแช่แข็งอะไรเงี้ยฮะ ประมาณนั้นก็คือ เคาทูจะไม่โดนแช่แข็งจะไม่โดนล็อกขานะครับ ถ้าตีบวก 8 นะครับ แล้วก็จะสร้าง damage ให้ขุนพล สร้าง damage หลังจาก skill active ของเขาสร้าง damage ปะทะขุนพลฝ่ายตน สร้าง damage ปะทะแยกนี้ก่อนนะ หลังจาก skill active ของเขาสร้าง damage ปะทะนะครับ ขุนพลฝ่ายตนทั้งหมดจะสร้าง damage 1.8 เปอร์ของค่า HP สูงสุดเคาทู1ครั้ง สมมุติเคาทูเลือด ถ้ามันบวก 8 ก็น่าจะสัก 80,000นะฮะ 80,000 1.8 เปอร์ก็ประมาณ 1,500 นะครับ ก็ไม่ได้แรงอะไรนะครับ แก่ศัตรูทั้งหมดในระยะ 9 เมตร รอบก็คือรอบตัวมันนั่นแหละ ก็คือพูดง่ายๆว่ามี debuff นะครับ skill นี้ทำให้ไม่โดนแช่แข็งไม่โดนล็อกขา ไม่โดน skill ควบคุมทั้งหมดนะ ก็ถามว่าดีไหมก็ไม่เชิงอะนะ ยังไม่ได้ดู combo กับ skill อะไรเลยนะครับ ไม่เหมือนจูล่งนะครับอ๋อแต่นี่นะ skill passive บวก 6 มันเนี่ย เพิ่มเลือด 6.5 เปอร์ต่อทหารราบ 1 กองนะครับ เพราะงั้นถ้า 3 กองก็ 19.5 เปอร์นะฮะ 19.5 เปอร์ก็เยอะนะ ถ้าบวก 6 ปุ๊บเนี่ยเลือดมันจะประมาณ 60,000 อ่ะ เนี่ย 60,000 อ่ะ 19 เปอร์ก็เกือบ 3,000 นะ ไม่ใช่ดิ 10 เปอร์ 6,000 ใช่ป่ะ 20 เปอร์ 12,000 30 เปอร์ 18,000 วู้เยอะนะ มันเพิ่มเท่าไหร่นะ ดูก่อน อ๋อ นี่มันเพิ่มแล้วนี่ อ๋อ ยัง 6.5 18.5 เกือบ 20 เปอร์ก็เพิ่มมาเกือบ 12,000 อะนะครับ ก็จะเพิ่มจาก 60,000 เนี่ย เพิ่มไปอีก 12,000 ก็จะเป็น 70,000 นิดๆนะครับ ก็เยอะนะ ก็เยอะอยู่ กว่ามันจะบวก 8 ก็เลือดน่าจะ 150,000 ได้นะครับ เพราะงั้นถ้าเลือด 150,000 เนี่ย ไอตัวเนี้ย 1.8 เปอร์ของ 150,000 เนี่ย ก็เยอะอยู่นะ 1 เปอร์ของ 100,000 ก็คือ 1,000 1.8 ก็ 1,800 ประมาณนั้น ก็พอได้นะครับ ก็ไม่ได้ ก็พอได้นะ พอได้ พอได้ ถึงจะไม่แรงอะไรมากแต่พอได้ แล้วก็มี debuff ให้ตัวเองนะครับ นะเพื่อนๆก็ไปดูนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับของก๊กวุยนะครับที่เป็นตัวเด่นก็คือเตียนอุยนะครับเราก็มาดูว่าบวก 8 ได้อะไร เตียนอุยมีป้องกัน ในการต่อสู้แต่ละสนามเตียนอุยมีป้องกัน damage ถึงตายต่อเนื่อง 6 วินาทีหลังจากถูก damage ถึงตายครั้งแรก และทำให้ damage ก็คือเหมือนมี berserk อ่ะ เหมือนอารมณ์เหมือนคนใกล้ตายแล้วแบบหมาจนตอกฮึดสู้แบบเอ้ยทุบหม้อข้าวตัวเองแล้วอะไรเงี้ยนะครับมันจะกลายเป็นberserk อะ crazy นะครับ ก็คือถ้ากวนอูเอ้ยถ้าเตียนอุยโดน damage ถึงตายเหมือนเลือดปิ่มแล้วอะแล้วแบบโดนตีเดียวตายปุ๊บมันจะยังไม่ตายนะครับ มันจะอยู่ได้อีก 6 วินะครับ แล้วไอ้6วิเนี้ยจะทำให้ damage ของตนเองเพิ่มขึ้น 35 เปอร์ด้วย ตัวนี้น่าสนใจนะครับ จริงๆมันก็คล้ายๆเกมใดเกมหนึ่งอะที่เตียนอุยมันดูบ้าคลั่ง แต่เกมนั้นคือมันจะโกงมากเพราะว่าเตียนอุยมันจะดูดเลือดด้วยนะครับ แต่นี่ไม่มีดูดเลือดนะครับ แค่ว่ายังไม่ตาย ยังมีเฮือกสุดท้ายคือ 6 วินะครับ แล้วเพิ่ม damage ให้ตัวเอง 35%ก็น่าสนใจนะครับตัวนี้ อาจจะเป็นตัว damage แบกได้นะครับสำหรับเตียนอุยน่าสนใจนะครับ อันนี้สำหรับก๊กวุยนะครับ ถ้าไปดูก๊กอื่นอย่างก๊กจกก๊กนะครับจกเอยไม่ใช่ง่อก๊กผมไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่ ผมมีแค่ไอซุนเซ็กนะฮะมีแค่ซุนเซ็กซุนเซ็กถ้าบวก6เอ้ยบวก8นะครับ หลังจากสถานะควบคุมที่ซุนเซ็กมีอยู่สิ้นสุดลงจะฟื้นฟูปริมาณเลือด 15%ของค่า HP สูงสุด เมื่อซุนเซ็กมีเอฟเฟกต์ buff ที่ skill active มอบให้ต้านควบคุมตัวเอง 50 เปอร์ ก็เหมือนกับว่ามี debuff คล้ายๆเคาทัวนะฮะ แต่ว่ามัน heal ตัวเองด้วย 15 เปอร์ของเลือดนะครับ มีโอกาสต้าน debuff 50 เปอร์นะครับ แต่เคาทูต้าน 100%นะฮะ ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ คือไอตัวซุนเซ็กมันเหมือนตัวตีอ่ะ ตัวแบบตัวตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆ skill ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เลยยังไม่ค่อยน่าสนใจ ง่อก๊กผมยังไม่ค่อยเห็นตัวไหนน่าสนใจเลย มาดูตัวนี้บ้างดีกว่า ตัวนี้ skill ค่อนข้างทั่วถึงนะครับ ก็คืออ้วนเซี่ยวนะครับ อ้วนเซี่ยวเนี่ยบวก 8 เมื่ออ้วนเซี่ยวโจมตีทั่วไปมีโอกาส 17%ทำให้ unit ฝ่ายศัตรูทั้งหมดในรัศมี 5 เมตร รอบเป้าหมาย ถูกสร้าง damage ในระยะ 100% ของพลังโจมตี 1 ครั้งเพิ่มเติม ก็คือ พอไอ้อ้วนเซี่ยวเนี่ยมันตีธรรมดาใช่ไหมตีไปทุกๆครั้งที่มันตีเนี่ยจะมีโอกาส 17% ที่จะทำให้ unit ในรัศมี 5 เมตรรอบเป้าหมายเนี่ยโดน damage 100% ของพลังโจมตีก็คือเหมือนได้ตีฟรีนั่นแหละพูดง่ายๆมี 17% ที่จะโจมตีฟรีศัตรู ในรัศมี 5 เมตรอีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นนะครับ ก็ยังไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับ เพราะมันเป็นการโจมตีทั่วไปนะมันเลยไม่หวือหวา นะ ก็ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับว่า จะอัพ ขั้นคุณภาพของตัวไหนก่อนดีจะดันตัวไหนก่อนหลังนะครับให้เราก็มาดูกัน นะอย่างนี้ถ้าใครจะจัดทัพตามผมก็จัดได้นะครับ ก็จะใช้แบบนี้นะครับ แต่ก่อนผมใช้กวนเป๋งมาแทนกวนอินผิงนะแต่พอดีกวนอินผิงเขามี buff นี้ เพิ่ม damage กลุ่มพลระยะไกลฝ่ายเรา5 เปอร์นะครับและทุกการโจมตี 6 ครั้ง การโจมตี 3 ครั้งถัดไปจะได้รับโบนัสความเร็วโจมตี500 เปอร์ก็คือพูดง่ายเหมือนให้ฮองตงมันซอยอ่ะซอยถี่มากเลยอ่ะแล้วก็ฮองตง พออัพขั้นฮองตงไปถึงบวก6แล้วเนี่ย เอ้ยบวก4แล้วเนี่ย ไม่ใช่สินี่บวก6นะครับมันก็จะตีเร็วอีกอ่ะความเร็วจนโจมตีเพิ่มอีกนะ คือมันค่อนข้าง combo กันระหว่างฮองตงกับกวนอินผิงนะครับผมก็เลยใช้กวนอินผิงมาแทน กวนเป๋งนะครับทัพนี้ก็ได้นะครับส่วนอีกทัพหนึ่งเนี่ยตรงนี้ buff 5แต่ยังไม่สุดเพราะว่าสืบทอดฝีมือมันได้แค่2คนนะครับ อันนี้ก็คือทัพ buff 5นะครับ ก็จะมีม้าเฉียวหัวเจ้งกวนเป๋งอุยเอียนแล้วก็ไส้หมิงจีนะครับ หัวเจ้งน่าจะมีโล่มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือ รายละเอียดของการ อัพขั้นคุณภาพนะครับทำให้เพื่อนๆสามารถตัดสินใจได้ว่าจะอัพตัวไหนก่อนหลังนะฮะ โอเคนะครับเราก็ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกับเสียงเป็ดเกมเมอร์ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ